แจงบุญษา พรหมยศ ภรรยาตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่น ผดุงทรงแสง ครั้งนี้หนักเลยทีเดียวเมื่อจู่ๆมีบุคคลปริศนาออกมาแฉในโลกออนไลน์ว่าเป็นผัวเมียเนรคุณ ทิ้งแม่ตัวเองไว้ที่โรงพยาบาล และยังพาดพิงแรงไปถึงแจ๊ส ซัดเป็นผัวเมียเนรคุณ อุบาทลวงโลก แม่ที่เห็นในทีวีก็ไม่ใช่แม่แท้ๆ โดยเมื่อวานนี้ 26 ธันวา แจงไม่ปล่อยให้ดราม่าบานปลาย พาคุณแม่ฟ้าออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านไลฟ์ TikTok หลังโดนโลกออนไลน์บางส่วนคอมเมนต์วิจารณ์ไปต่างๆ นานาหวั่นเข้าใจผิด เลยต้องออกมาเคลียร์ดราม่าที่เกิดขึ้น ซึ่งแม่ฟ้าคือน้าแท้ๆ ที่เลี้ยงดูแจงมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่แม่ตัวจริงทิ้งไปเป็นสิบสิบปี แม่ฟ้าเป็นคนเลี้ยงดูเด็กทั้ง3คนมาพร้อมกัน2คนไม่มีปัญหา แต่คนที่ออกมาแฉคือคนที่มีปัญหาเพิ่งออกจากคุก ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน แจงเล่าในไลฟ์ว่า วันนี้ที่ต้องพูดเพราะมันกระทบถึงครอบครัวแจง กระทบถึงสามีพี่แจ๊ดแล้วถ้าเราปกป้องแต่คนอื่นไม่ปกป้องครอบครัวตัวเอง มันไม่ถูกต้อง วันนี้เลยตัดสินใจพูดหมดทุกอย่าง ทางด้านแม่ฟ้าเล่าเรื่องราวชีวิตของแจงว่า แม่จริงๆของเขาเป็นพี่สาวแม่เอง พี่สาวคลอดลูกออกมาคือแจง และเอามาให้แม่เลี้ยง ซึ่งแม่เก็บเป็นความลับมาตลอด จนต่อมาแจงเริ่มรู้ทำให้เรื่องเริ่มแดงขึ้น แต่แม่ก็บอกให้ฟังดีๆ ว่าแจงลืมตาขึ้นมาใครเลี้ยง ใครอุ้ม ใครให้เรียนหนังสือ จบมหาวิทยาลัยพ่อแม่ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ไม่ใช่แม่ เพราะคนที่เป็นแม่เขาจะไม่ทิ้งลูก แต่แม่คนนี้ไม่ใช่แม่ที่อุ้มท้อง แต่เลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุ2 เดือน เหมือนกับหลานอีก2 คน นั่นคือคนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ คนนั้นมีปัญหา สร้างแต่ปัญหา ส่วนแจงไม่เคยมีปัญหา แต่วันนี้พูดแล้วก็รู้สึกโล่ง ถึงแม่ว่าเขา แม่ฟ้าจะไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่ทุกวันนี้ถ้าแจงไม่มีเขา ก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้ ไม่ได้คนมาสอนสั่งความรู้สติมารยาท ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก และเขาทำงานคนเดียว เลี้ยงครอบครัว 20-30 คน จนปัจจุบันนี้เขายังทำแบบนั้นอยู่ และจะให้เนรคุณกับคนคนนี้ได้อย่างไร แจงทำไม่ได้ ส่วนคนที่เสียไปแล้ว ในเมื่อตอนนั้นแจงไม่ได้บรรลุนิติภาวะ หรือรับรู้อะไรได้เลย และเขาก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับแจง นั่นคือคำถามว่า ถ้าวันนี้เขาบอกว่าแจงเนรคุณ ทิ้งแม่ไว้ที่โรงพยาบาล แล้วเขาล่ะ เขาเป็นคนดีใช่ไหม เขากำลังอยู่จุดไหนในสังคม หรือสับสนอะไรอยู่ อันนี้แจงไม่รู้ แต่ต่อไปนี้แจงจะรักตัวเอง รักครอบครัวตัวเองให้มากที่สุด